สวัสดีจ้ามื้อนี้เราสิไปเที่ยวกันเด้อพี่น้อง ขี่ snowmobile ไปเที่ยวกันกับ พ่อใหญ่กำลังเติมน้ำมัน วันนี้เราจะไปเที่ยวป่ากัน เข้าป่าเข้าดงกันมัน ก่อนที่ไปเราก็ต้องเติมนะพี่น้องเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าอยู่ในป่าบ่มีน้ำมันขายเด้อจ้ะ <laughs> นี่นะ เติมเข้าไปเยอะๆเลย มื้อนี้ บางหันแดดออกวันนี้แดดหายไปละ บ่มีแดดแล้ว แล้วข้อยก็จะไปเตรียมความพร้อมกันไปเก็บกระโปรงกระเป๋ามาใส่ ในท้อง
You see, almost full.
นอกจากพี่นะ อ๋อ
I see now.
เออ โอเคเดี๋ยวก็ไปเตรียมกระเป๋ามาใส่รถบัดนี้ ของเราก็จะมี มีขนมนะจ๊ะพี่น้องนี่ก็จะมีขนม มีน้ำมีกาแฟนะจ๊ะ ใส่หมวกเรียบร้อย <laughs> นี่ น้ำขนมกาแฟเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปใส่ ใต้ท้อง snowmobile โอ้กาแฟสิบ่ you can check coffee ก่อน check coffee ก่อน it's good or not?
Jo.
No leaking นะ ถุงมือข่อยเตรียมเรียบร้อยพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วพ่อยัง ไปเที่ยวกันพี่น้องขี่ snowmobile เล่นมื้อนี้ ใส่ถุงมือกันหนาวแห้ง โอเคจ้ะ ขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลย เอ้ย เข้าป่าแล้วตอนนี้ เอ้ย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  โอ้ยข้อยก็ย้านอยู่เด้ <laughs> อืม น้าพี่น้องเพิ่นน่ะ มาฮอดอันแค่บินแล้วพี่น้องนี่ นี่ ห้อยเขาเจ้าดังไฟไว้เขาเจ้าลงไปแล้ว เขาเจ้าดังไฟไว้เขาเจ้าลงไปแล้ว พ่อใหญ่ว่า อืมหมองนี้ข้อยก็มาเก็บ หมากไม้เก็บเห็ดเนาะจ้ะ เฮ้ย พ่อใหญ่เป่าไฟปูดๆอยู่เพิ่นเห็นบ่ กองก้นกองก้อย <laughs> บางหันมันลุกแล้วไปเป่าให้มันดับให้หยังพอ เว้ย เออมันลุกก็ดีแล้วบางหัน เป่าให้มันดับ โอ้น้ำแข็งเต็มอยู่ มีห้องน้ำน้ำเห็นปะห้องน้ำ อุ้ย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  มีทุกอย่างคือบ้านเฮาเลยพี่น้องคือคือจังเฮียนหลังหนึ่งเลยเด้อนี่ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะห้องน้ำ toilet มาจ้ะ เอ้ยบรรยากาศดีๆขึ้นมาวันนี้มีแสงแดดพร้อมเห็นบ่เพิ่น มีแสงแดดด้วย พ่อใหญ่ว่าเฮาน่าสิมีอัน เฮาน่าสิมีอัน ฮอทดอกมานำมาซั่นบ่มีดอกบ่ได้เอามา เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปเบิ่งทางนี้พี่น้อง พาย่างขึ้นไปเบิ่งทางนี้นั่นเด็กฟืน มีหอดฟืนเขาเจ้าเอาฟืนมาไว้ถ้าดังไฟ นะ ซ้ำบ้านหลังหนึ่งคนเด้อนี่ นะ เออถ่ายรูปตรงนี้กันคืองาม ซ้ำบ้านหลังหนึ่ง <laughs> ควนออกปากห่วยๆเนาะ นี่กาแฟข่อยพ่อใหญ่เทไว้ให้ อืม คักเป็นตาหนาย <laughs> บรรยากาศดีดี วันนี้แดดออกด้วย เอาขนมให้หน่อยดิ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว มาแป๊บเดียวแล้วก็กลับแล้วจ้ะ กลับแล้วพี่น้องบ้านนี้ ปล่อยไว้นี่ไฟ กลับกันเร็ว ขี่เล่นเลาะเล่นซื่อๆมีเวียกมีงานนะจ๊ะ เราไปกลับ กลับเลี้ยวกลับมาสิกลับบ้านแหละ มาเบิ่งทางพี่ แล้วทางพี่แล้วทางพี่แล้ว อ่ะ ไป ว้าย <laughs> กลับมาแล้วกลับมาบ้านแล้ว <laughs> โอเค หนาวหนาวหนา หนาแข็ง โอเคจ้ะบ๊ายบายเด้อ